กับผม ACHILL Channel หลากหลายความบันเทิง หลากหลายที่ท่องเที่ยวในเพชรบูรณ์อยู่กับผม ACHILL Channel คนเก่าคนเดิมเพิ่มเติมคือมาในภาษาลม ตอนนี้ผมก็ได้อยู่ที่จุดชมวิวเขาค้อนะครับ ซึ่งทางหมวดกรมทางเขาค้อได้จัดทำขึ้น เพื่อเป็นจุดพักรถ จุดชมวิว นี่เป็นอีกจุดแลนด์มาร์คแห่งใหม่ของเขาค้อนะครับ สวีดัสสวัสดีครับ ผม ACHILL Channel สวัสดีพี่น้องชาวเพชรบูรณ์ทุกท่าน สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ทุกท่าน อยู่กับผม ACHILL Channel คนเก่าคนเดิม เพิ่มเติมคือมาในภาษาลม ภาษาทิศเพชรบูรณ์ มือนี้ผมก็จะพาพี่น้องมาชมวิว จุดพักรถหมวดกรมทางเขาค้อนะครับ มื้อนี้ผมก็จะพาพี่น้องมาดูบรรยากาศจุดชมวิว จุดพักรถเขาค้อนะครับ ก็ตามผมไปเบิ้งเลยนะครับ ว่าจุดชมวิวที่พักเขาค้อจะมีความสวยงามขนาดไหน ตามผมไปอยู่เลยครับ ครับผม ACHILL Channel อยู่กับผม ACHILL Channel คนเก่าคนเดิม เพิ่มเติมคือมาในภาษาลม ภาษาถิ่นเพชรบูรณ์นะครับ มื้อนี้ผมก็จะพาพี่น้องมาเที่ยว ตอนนี้ผมอยู่ที่เขาค้อนะครับ จุดนี้ผมอยู่ที่ จุดพักรถหมวดกรมทางเขาค้อนะครับ ผมก็จะพาพี่น้องเดินไปชมวิวด้านล่างนะครับ
แม่ จับมือเลยไม่เดินต่ออีก
จุดชมวิว จุดพักรถเขาค้อยังบริการยังมีลานกางเต็นท์ให้กางนำนะครับ ผมก็จะพาพี่น้องเดินเล่นก่อนนะครับ ที่จุดชมวิว จุดพักรถนะครับ เขาค้อ ตอนนี้ผมก็ได้อยู่ที่จุดชมวิวเขาค้อนะครับ ซึ่งทางหมวดกรมทางเขาค้อได้จัดทำขึ้น เพื่อเป็นจุดพักรถ จุดชมวิว นี่เป็นอีกจุดแลนด์มาร์คแห่งใหม่ของเขาค้อนะครับ นี่คือบรรยากาศยามเช้าที่เขาค้อ มีน้ำพุนะครับ ไว้ให้นักท่องเที่ยวถ่ายรูปกัน มีจุดเซลฟี่ ไว้ให้นักท่องเที่ยวถ่ายกันนะครับ ตามคำเรียกร้องของ FC บางท่าน บอกว่าอยากให้ผมพามาเที่ยวเขาค้อ มื้อนี้ผมก็พาพี่น้องมาเที่ยวเขาค้อ2 มื้อ 1 คืนนะครับ มองลงไปข้างล่างก็จะเป็นวิวมีต้นไม้มีเขา ซึ่งมื้อนี้อากาศปิดนะครับฝนตกทำให้ผมบ่เห็นพระอาทิตย์นะครับเสียดายจังครับมื้อนี้ฝนตกนะครับทำให้ผมบ่เห็นพระอาทิตย์ขึ้นนะครับมื้อนี้เสียดายมากๆเลยนะครับจุดบ้านพัก เข้า ชายค้อโฮมนั้นก็เป็นจุด ชมวิวทะเลหมอกภูเขาสวยงามนะครับ เขาบอกว่ามาเข้าค้อหนึ่งพักเข้าค้อ1 คืนอายุยืนยาว1 ปีเข้าบงอเข้าค้อก็ได้นะครับ ข้างล่างก็เป็นป่าไม้ป่าไผ่ มีวิวที่สวยงาม นี่เป็นที่เช็คอิน จุดแลนด์มาร์คแห่งใหม่ของเขาค้อนะครับ ซึ่งหมวดกรมทางจัดขึ้นทำขึ้น ที่พักเขาค้อนะครับ ผมก็จะถ่ายคลิป ผมก็จะทำคลิป เบิ่งมื้อนี้ว่าผมจะพาพี่น้องเที่ยวได้กี่ที แต่ที่แน่หลักๆที่ผมจะพาพี่น้องไปคือ เข้าพระตำหนัก อนุสาวรีย์ผู้เสียสละ จุดชมวิว ไปรษณีย์ แล้วก็ออกไป นั่นนะครับ ออกไป วัดผาซ่อนแก้วนะครับ โปรแกรมหลักๆผมที่จะพาพี่น้องไปเที่ยวไปชมเบิ้งก็มี เข้าพระตำหนัก อนุสาวรีย์ผู้เสียสละนะครับ แล้วก็ จุดชมวิว ไปรษณีย์ นี่คือป้ายคำสั่งต่างๆ ป้ายบอกต่างๆ ของทางกรมทางจัดทำขึ้นนะครับ แล้วก็ผ้าซ้อนแก้วนะครับ จัดส่วนร่มรื่นสบายดีนะครับ นี่เป็นจุดแลนด์มาร์คจุดสำคัญอีกหนึ่งที่จุดพักรถนะครับเพิ่งจัดทำขึ้นเพื่อให้นักท่องเที่ยวมาพักรถถ่ายรูป ชมบรรยากาศรอบๆของเขาค้อนะครับ คลิปนี้ผมก็พาพี่น้องมาเดินเล่น จุดพักรถเขาค้อนะครับ ผม ACHILL Channel มือนี้ คลิปนี้ผมก็พาพี่น้องมาเดินเล่นที่ จุดพักรถเขาค้อ จัดทำขึ้นโดยกรมทางเขาค้อนะครับ เพื่อให้พี่น้องประชาชนได้มาพักรถ มาชมวิวเขาค้อมุม360 องศา นี่เป็นจุดแลนด์มาร์คสำคัญอีกหนึ่งจุดของเขาค้อ ก่อนจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์กดไลค์กดไลค์ กดแชร์กดแชร์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจ ให้ผมทำคลิปใหม่ๆมาให้พี่น้องชมกันอีกครับ bye bye เจอกันใหม่เด้อคลิปหน้าครับ ACHILL Channel bye bye.